สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ผมโชติช่วงเบอร์ 300 นะครับ สัญญาครับว่าจะพัฒนาให้ชุมชนของเรานั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ กินดีอยู่ดีกันทุกคนครับ
เบอร์ 300 นะครับอย่าลืมเลือกครับ
เบอร์ 300 นะคะ
อย่าลืมนะครับแล้วยังไงก็พัฒนาบ้านเราให้เจริญเจริญนะ
อย่าลืม ครับผม
เบอร์ 300 นะ
ครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เบอร์ 300 นะครับ 300 ครับ
300 ค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายเหิมหายห่วงเบอร์ 200 นะครับคุณพ่อสวัสดีนะครับ
200ค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะครับ ขอให้ผมมีโอกาสได้รับใช้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ค่ะ
เบอร์ 200 นะครับอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากด้วยนะครับ เบอร์ 200
200ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะเบอร์200ค่ะ
ตีเด้อจิ้งจุ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
300 300โชคช่วงครับโชคช่วงครับ
ได้ สาม จะตีกันไหมเนี่ย
ว่าไงครับคุณเหิม
สวัสดีครับครูโชติ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับคุณเหิม สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมวันนี้ดูสดใสกันดีนะครับ
โอ้โห อากาศร้อนแบบนี้น้องๆ ร้อนกันไหมจ๊ะ มาพี่พัดให้จ๊ะพัดให้จ๊ะพัดให้จ๊ะ
แหมทีมคุณเหิมนี่เขาเข้าใจคิดวิธีหาเสียงนะเนี่ย
จ้า
โอ้ยแหมแม่พ่อพูดเล่นน่ะไม่ได้คิดอย่างนั้นซะหน่อย
ผมชอบการหาเสียงของคุณเหิมนะครับ ดูสดชื่นสดใสร่าเริงแล้วก็มีสีสันจริงๆครับ
ครับ ผมก็ชอบนโยบายของครูโชตินะครับ โดยเฉพาะนโยบายห้องสมุดแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ยังไงโชคดีนะครับวันนี้
ขอบคุณครับ
ครับ โชคดีทุกคนนะครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ทางนี้
เฮ้ยเกียรตินี่ดูป้ายไปดู
สวัสดีครับ ผมนายเหิมหายห่วง ผู้สมัครรับเลือกตั้งอบตสุขใจหมายเลข 200 นะครับ ผมขอปฏิญาณตนว่า ผมจะรับใช้ทุกท่านด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสและไม่ซื้อเสียงครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายโชติช่วงรักกันดีเบอร์ 300 ครับ ขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนด้วยความสมานฉันท์ให้การเลือกตั้งครั้งนี้ สุจริตโปร่งใส เที่ยงธรรม และสามารถตรวจสอบได้ครับ ขอบคุณครับ